เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพอดีผมเพิ่งให้ข้อมูลกับพี่เขาฮะพี่เขายังไม่มีข้อมูลอะไรให้แกศึกษาก่อน
อบจ.สภาทนายความ ผมพูดไอ้นี่คือผมล่าสุด คือหลังจากที่ว่าแต่งตั้งอธิบดีคนใหม่ผมไปยื่นคนใหม่ เพราะอธิบดีผมไม่มันไม่มีมากี่เดือน ตุลาพฤศจิกาเว้นไว้3 เดือนผมไม่ร้องเรียนใครไม่ได้ไม่มีอธิบดี มันต้องนับ
แล้วก็เป็นการขวางการดำเนินงานในด้านสิทธิด้วยเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นการที่ประกอบกิจศาสนาของศาสนาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของชนชั้นหนึ่งชนชั้นใดที่จะต้องดำเนินการมันเป็นจริยธรรมที่เราต้องให้เคร่งครัดตัวเองนะครับนี่คือหลักการของสื่อ
คือของจังหวัดลำพูนเขามีนะคะ
คือผมไม่ทราบเลยว่าลำพูนแต่เท่าที่ผมทราบก็มีที่ปาง
หรือใจ
ถ้าไปเชียงใหม่มีแน่แต่ไกลก็ไปอีกเชียงใหม่
ครับพี่เดี๋ยวผมจะตัดประเด็นจากออกจากอโศก
ครับ
แล้วก็ คือเดี๋ยวจะให้พี่เล่าถึงเหตุผล แล้วก็สาเหตุที่คิดว่า
ผมพูดตรงๆเลยครับผมว่าท่าน ความดีผมความจริงผมสักวันหนึ่งปรากฏ สิ่งที่ผมทำดีไว้ความจริงทุกอย่างจะช่วยผมเองนะครับเดี๋ยวผมก็ได้กลับบ้าน ท่านไม่ต้องมาขู่ผมนะครับว่าผมไม่ได้กลับเพราะคำสั่งที่ผมรู้ว่า มันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมไม่สามารถรอ30 กันยา30 กันยาผมจะได้กลับผมไม่มีสิทธิ์ได้กลับ นอกจากว่าเป็นคำสั่งอธิบดีคนปัจจุบันเนี่ย ช่วยผมคือให้ได้กลับบ้าน ครับ เรื่องนี้
นี่เราให้พูด
สอง สาเหตุก็คือผมไป เกี่ยวพันกับเป็นพยานให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเรื่องกับทุจริตเรือหาย ผมอยากให้สื่อเนี่ย ช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยเรื่องที่ว่าผมไปเป็นพยานเนี่ยให้กับDSI เมื่อปี53เนี่ยถ้าสื่อช่วยผมตัวนี้ สื่อสามารถ สอบถามข้อมูลหลักฐานได้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมให้ไปมันเป็นความจริงหรือเท็จ ให้สื่อช่วยไปติดต่อประสานงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษในเรื่องนี้ว่า เรื่องมันไปถึงไหนทำไมมันเงียบไปไม่งั้นผมก็จะโดนรังแกอยู่แบบนี้ตลอดเพราะผมเป็นข้าราชการผู้น้อย ผมจะโดนรังแกตลอดแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่า สื่อไปติดต่อปุ๊บได้ความว่าไงศาลก็ตัดสินผมก็อาจจะหมดเรื่องนี้ไปผมก็จะได้สบายใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผมต่อไป
แล้วเกี่ยวกับเรื่อง